นี่ พระเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันบอก ขัดบ่ฝันฝันว่าเจ้าของว่าได้อยู่ในเคียง เลี้ยงนี่ บ่ท่านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบอกว่าเออ ขัดขัดในมุ้งผ้าเหลืองนี่ไปหันไปนี่ไปนั่งหันนั่งนี่หรือไปนั่งใส่กระซางในป่าในดงก็คือความฝัน
คิดว่าใหญ่
เป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย มันก็บอกอยู่ที่
โอ้ยแม่ก็มาอุ้ย
มาอยู่
อุ้ยเร็วงามจะเด็กด้วยเขาก็เร็วขึ้นหลัง
เฮาเขียนว่าที่การที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ
ยังขาดผู้นึงเลย
ลืมตัวแล้วเก้น
คนบ้านไก่
ไก่ก็มู่บ่ที่ยา
มันไก่มันไก่
ไก่ก็มู่ของแม่มันอยู่เลยเนาะ
อ้าว
รัก
พระ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสุ
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แกงและกับ
แกงและกับ
พร้อมทั้งน้ำ
พร้อมทั้งน้
อันประเสริฐนี้
ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด
ว่าไหมครับ
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่ออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี
อี แส
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พออยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากว่าเรามีทานศีลภาวนา
ห้า ตัว
ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี
แส
แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด
ตื่น
ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน
จ
จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ
ดอกไม้
มาลา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ แต่คู่น้อมถวายไว้ในขององค์พระธรรม
โอ
องค์นามคือพระสงฆ์ปงคันไว้น้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหมปานมไหว้ สุนิกร ดอกสอนฉันถือมาทางจำปาและกันเกต
สี
วิเศษกานังมาอินทาวาและดาวเรือง
สา
สันเลียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์ลา ของข้าเถิด อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกา เลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันตี
วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เพื่อนหนึ่งน่ะฝันในโยมแม่ ฝันว่าเจ้าของนั่งสมาธิอยู่เลย นั่งสมาธิเรา วัดที่ไหนพวกนี้หัวหัวมันเราเป็นดอกจิกพระพุทธเจ้าหูกับย่าน บานี้เอามือใส่อกจังสิโยกขึ้นจังสิเราหอวือวือวือขึ้น
โอ้
หอขึ้นเลยเลย เอามือโยกจังสิเราหอขึ้น
มึงได้ตำพระพนังได้หูเต้ได้
หอขึ้นวือวือวือขึ้นจังสิ
ลูกเนี่ย
อ้าวคือหอได้วะ เห็นอยู่เศร้ามามันเกิดเจ้าของคือหอได้เนาะ หัวนี่มันเป็นดอกจิกเลยแบบพระพุทธเจ้าเลย อืม หอขึ้นไปเลย อืม เอามือใส่เอื้อแค่สิยกแค่สิเคยแหว
ไปเลยเนาะ
วือวือวือขึ้น เนี่ยว่าสร้างเป็นผู้นี่บ่เคยฝันจักเทีย บ่เคยฝันจักเทียมันก็สิฝันแบบ อ้าวมันสิสำเร็จซะบ่นะนะว่าเจ้าของ
มันสิสำเร็จไว้แท้ดู
มันสิสำเร็จซะบ่เนาะว่าเจ้าของอยู่นี่
หมอได้
อาจารย์มันก็ว่าอยู่บ่โดนดอกคอยไปโลดมาพอลงลง บ่โดนเพราะว่าท่านปฏิบัติเก่งเหลือเกินเนาะ
ดูง่าย
น้อย นั้นเนี่ย
ให้มันสำเร็จเร็ว
จะเลิกเลิก
เต็มร้อยก็สำสำเร็จนี่ว่าวัดมันมีอยู่แล้วแล้วคน
ๆแม่นง่ายสาธุขอให้มันเร็วๆก็ได้เนี่ย
เออ
ให้มันสำเร็จ ง่าย
บ่เคยฝันจักเทื่อเขาก็สิฝันนี่ ว่าสร้างเป็นมุ่น
เนี่ยไปได้ ไปได้
ยายท่าย
อีชาย เอาอีชายกัน
ตัวก็ไว้อี้มันเท่าเลย
นะ คน
เงี้ยบอก
อ่าว่ารับศีล
อีชาย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอจรณะกัมมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัสสะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต
เพิ่นแปลงกายมา มาแปลงกายมาหล่อมาห้องเอ้ย
น้องมันโย
มือนะมือมือวานเนี่ยนะนวด มือสองเวียนเดินจงกรม ว่าพระมาทายแล้วผูกไป ก็เล่าเป็นข่าว หลาน มาล่องใจเฮาโอ้ย
ใช่ลืมเนาะ
เนี่ยมาล่องคักอย่างเงี้ยเหรอ
ดูน้องมันบักที่น้องมัน น้อง
เห็นเราเดินลงมายามปุ๊บลงมา
ใช่เออสิ
เรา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 แปลงกายมา ถ่ายเอารูปว่า เรามาเบิ่งไง อืม เรามาเบิ่งเราหูจัก ผู้หลาเราหูจักนี่ มันมัน มันก็แปลกด้วยหรอ แต่แต่เว้นเทียงฟ้าเดินจงกรมนี่นั่น เป็นพระมามาทายเอารูปนั่น ตอนเพราะว่า ทายเอาข่อยก็ไม่ได้แดด
โอ้บ่ถ่ายคืนแน่
ไปทายขึ้นมันก็หายซะแล้วว่าสิทายขึ้นนกนกโทรศัพท์มาแล้วว่าสิเอาลูกเพิ่นหายวับไปเลย บ้านนี่มันขึ้น มันขึ้นเพิ่นมาอีก เพิ่นว่าว่าว่าแม่น่ะนูนฟังมันขึ้นหรือมันขึ้นว่านี่ว่าเฮาไป นั่นล่ะผมเร็วแปลงกายมาแล้วว่าลองใจผู้ ผู้หลา
โอ้กุลา
อืม แปลงกายมา มาลองใจ
จะพ่อว่าอย่าไปเยี่ยมอย่าไปไหว้กุลาเนี่ยสั
อืม
บอกลงหน้า
ไป ไปมื้อนี้เนี่ยไปหาเรามื้อนี้ อืมสิไปกราบเรามื้อนี้
ไปสู้ไหนตอนไหน
นี่นะสั้นเขาแล้วไป
ข้าน้อยฝันเมื่อคืนนี้นะปู่นะ ออม ปู่น่ะนั่งนบมือออมหลุมแต่มีอยู่แจ็คก็เลยอยู่หลุม ออมหมุนอยู่ฟังฟังคือนี่ข้าน้อยฝันจ้ะ
มัน
มีมีคล้ายๆพระพุทธรูป
เออมันมันก็ฟันแบบเดียวกันก็ปู
ที่ที่ปู่อันนบมืออันเทศอยู่นะมันสิหมุนลงควางลงควาง ฝัน
ตัวเก่าอีกวะ
แต่ปู่น่ะลายแค่ไดบริเวณอันองค์เดียวได้
เขาเขาหลอกเนี่ย
รอบเลยปู่น่ะรอบเลย
ผู้เดียวอะไรพระ
ถูกต้องมันมันแบกปูขึ้นสวรรค์นี่ ปูถอดจิตขึ้นสวรรค์น่ะ แบบเดียวกัน ปูถอดขึ้นหัวบอลลงลงด่าดิด่าตลอดเลย เราเห็น
คือชุดนี้เห็นมีลูกก่อน
หัวพอลงลงแล้วสิด่าตลอดแล้วว่าให้เฮ็ด
สีแดง
เราด่าโอ้ยเรา ไปถอดจิตขึ้นนี่ไปไปสวรรค์นี่
ใช่ชื่อขาว
พระพระยี่สิบองค์ล้อมไปมาสวดให้คอย หัวพอลงเราด่าว่าฉัน โอ้ยบอกเป็นมาใส่บาตรนี่นะช่วย
สี สีสี
ไม่เปี้ยนหัว เอาลงเร็ว
เป็นเขาก็มาเหมือนมาใส่บาตร
ลงข้างเราเนี่ย
ตีข้างใส่บาตร
เดี๋ยวเพิ่นสิมาใส่บาตร
เอาใส่บาตรก่อนให้ช่วย
ออกไปเลยจ้ะ
โบ่เคย
ยังมายัง
ยัง เออ
บ่เคยฝันฝันไปเลยดิ
เข้ามาโลดผู้มานั่นนะเป็นกันที่เข้านะเป็นเดียวไทยนะ
ที่นี่มัน สี่ สี่ห้านะ ไปกับไปกับผู้บาไปนั่งอยู่ที่วัดศาสตร์ในหุงเหรอ บานี่ผู้บาสามองค์เนี่ยมันมาเว่ามาพอฟังโอ้ยจะสั่งครับ มาบอกมาบอกกันว่า หลวงตาถอดจิตอีกเลยว่าโอ้ย ตาย
อันใดก็ดี
หลวงพ่อตาอีก
เก่งเนาะตัวกันเก่งเยอะเนาะ
อืม อันเห็นเห็นเหรอว่าผมเห็นเลยสามองค์นี่ถามเขา ถามเลยหกตา เห็นหลวงตานี่ถอดขึ้นคักๆที่เรื่องเดียว
ก็ยุ
มาบอกที่นี่มันตอบว่าเขาบอกไม่ได้อีก อย่าไปเหตุก็สันเท่ามันสิเขาล่างเจ้าของว่าได้ มันสิกำมาล่างเจ้าของว่าได้ก็ตายไปเรื่อยเลยรู้บอกนะ อย่าไปเหตุพ่อนะ นี่ตัวนี้พุทโธ นี่เขาว่าพุทโธ รูปงาม
เงี้ยเฮานะเฮานะเงี้ยหน่อยเอง
เหมือน สมนาละอายนี่
แก้วยาน้ำแล้วจะเอาข้างหลังเลย
นี่เพิ่นพุทโธ รูปงาม เหมือนพระพรหม
เข้ามานั่งที่ทำไม
ใส่รถนะ
<laughs> นั่งสมาธิว่าที่เรา
ใส่รถนะ
เอ
<laughs> นี่เรามันเป็นถอดร่างด้วยนี่ มาถอดถอดร่างวิญญาณเนาะ
งามจ้ะ
ให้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 ของคุ้มมาอยู่ได้ยังไง
ยักเขียว เออยัก
ขัดมันสิหลายพุทโธ
ยักเขียว ออกเดียว
รูปงาม
เออ
เหมือนพระพรหม พุทธังธรรมะรูปงามเหมือน นั่นเรียกว่าพระอินทร์ นี่เลยจำไว้ สามสองอย่าง พุทธะ รูปงาม เหมือนสมนารายณ์แปะจะแปลงลงมาเหมือนเทวดา บาโลดเนี่ย วิญญาณเจ้าสิออกทันที
นี่
ว่าโลดมันจะขึ้นวือวือเลย
ตา ได้น้ำยาบ่ตานี่นะ
ยานลงมามีได้
มีแล้ว
ยานลงมามีได้
นี่แหละเขาว่าคาถาเนี่ยนี่คาถาถอด
คาถาทอด
เออคาถาถอดนี่
ทอดกายทอดจิตคาถาทอดจิต
เออ
โอ้ย
ต้องต้องขังเจ้าของไว้ในห้องดีๆได้ยันเขามาสูดล้าง
ขัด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 เจ้านั่งนี่โวติงนี่ขัดเขามาสู้เฮานี่
เนี่ยท่านได้ญาติน้ำนะญาติน้ำเด้อ
เขาสิลงล่างเจ้าว่าไรเรื่องว่าเจ้าถอดนี่ไปสู้รอดถ้าลงได้
แม่ เอ็ดซื้อแล้ว
เออ
เจ้าของไว้ดี
เออ แม่แต่เขียนสุนเขียนน้อยนึงอะเรียบร้อยแล้วล่ะเจ้าตายแล้ว ก็มาล่างนะเจ้าอยู่หุ่นแล้ว โอ้ยกระถามกันจะไปเห็ดทอดเราบอกนะ ก็เอื่นถอดอืมก็เอื่นถอดอืม
จิตเด้ ในคนตั้งคนกัน
เห็ดว่าอะไร
ตายชื่อเนาะจิตตายจิตมาเฮาล่าง
อ่ะ อืม เพราะว่าพุทโธนี่พุทโธนี่ รูปงาม
ๆไม่เจอไทยเราได้ระบบ
เหมือน พระพรหม
มา
นี่ล่ะ
เออเอาละ
ทางนา
พุทธะ พุทธังธรรมะนี่ธรรมะ รูปงามเหมือนพระอินทร์ นี่แหละมันเขามันเท่าที่ถอดได้เมื่อต้น ว่านี่พุทธะ สังนี่พุทธสังเออตาสังพุทธสัง
ท่านจะตายเนาะ ปฏิบัติการเธอกับมีเฮาล้าง
รูปงาม เหมือน
นั่นขมัง
สมพระนารายณ์จะแปลงลงมา
อิจิอิทามันไปอายบ่ไปทรมานลูกโหย
นี่จะแปลงลงมาเหมือนเทวดา
นะ
นี่แหละ
วัดธรรมนา
ใส่โหลดนั่งสมาธิโอ้ยโดน
บ่งมง่ายปานนั้น
วิ่งขึ้นโลดแล้วจิตเจ้า จะออกจากร่างทันทีโลด ไอ้แต่ว่าไอ้กุ้มไม่อยู่เจ้าของมันแต่กุ้มไม่อยู่เนี่ยเว้นละเจ้า จิตนะ อันนี้ต้องมาได้เขาเอิ้นวิญญาณเนาะออกอืม
ถึงมันขึ้นเฮา
มันสิบ่รับรู้ยังว่าร่างนอนจำว่าตาย
จักว่าถึงทางคน
มันก็เคลื่อนมาเมื่อไหร่มันก็ตายเลย
ไอ้โน่จะถึง
มันตายหลายคนเลยเด้นั่นเนี่ย
ถึงเอายาไปเลย มันจะถึง
อาจารย์หนึ่งอ่ะนั่งสมาธินี่ตาย
ขึ้นถึง
เพราะมันออกจากร่าง
มันมีรักฐานเด้อ
บอกว่า บอกเราอยู่อย่าไป
หนังถึง
เหตุเนี่ยอาจารย์ มันกับร่างเมื่อไหร่ได้เหตุรู้อ่ะ
มันจะโคมันไม่เจอเดี๋ยวมันมีความเมื่อยความมึนได้
เราอยากเบิ้งนั่นเบิ้งนี่นะเราสิถอดโลด มันกลับมาร่างเมื่อไหร่ที่เราว่าอืม อืม บอกเราอยู่เซ็ตขอรอ โดยมากคนนะกล้ากันหยาดมาก
อย่าน้ำเด้อจ้ะ
น้ำเลย จ้า
น้ำเด้อจ้ะ
น้ำน่ะอย่าน้ำเลย
อย่าน้ำจ้ะ
น้ำยาเด้อจ้ะน้ำ
นะ
อย่าน้ำจ้ะ
ยา
ยะถาวะลิวะหาปุระปะริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ เอสิตังปัสสิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิสะตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปัณณะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเทววันทันตระโยสุขิติภายุโกภวะ อภิวัตนาเสหิสาหิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนัสสะโสติ ภะวันตุเต อิทังเมสัพพสัตตานังเทมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักหลักบ้านเจ้าป่าพระนาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อะระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อัน
อันตถานิ
มา
มายังพันเต
อา
อาปุสามะ พาหุกิจามยัง
อา
พาหุกะระหิยา
ย สะทาอิตุมหิภะรัมมัญญะทา
สาธุภันเตสาธุภันเตสาธุภันเตเอกวรังปฏิคันหันตุ
ยายเอ้ยเขาก็ใส่ก็เขาใส่คาถาจับจิต นั่นเรียก จำไว้มึงเจ้า ผัวบ่อยู่นำก็ใส่คาถาจับจิต มันมีดอกคาถาจับจิต คาถาจับจิตให้อยู่ให้ไป
ไว้เรากินให้เลย
เรื่องคาถาทำหัวโหลดคนผ่านมาหลาย แต่เป็นโยมคุณ
นี่